อุ้มพุทโธ นะโมเป็นเขา ไหว้พระเจ้า องค์เลิศนาโท ไหว้ ธัมโม สังโฆ พร้อมพำ ไหว้ทุกกรรมครูบา อาจารย์ ผู้ ประทานวิชารู้แน่ ไหว้พ่อแม่ ผู้บุญคุณหลาย ไหว้ ตายายลุงอานาบ่าว
มาบอกไปกันนะผู้ใดกำนันสิว่าได
กำนันบัวทองครับ คนทิพย์
ป้าสาวหมู่นา ฟังข่าวว่าก่อน จากกล่าวเรื่องเมืองเก่าสา บุตร เป็นอำเภออยู่เมืองเกินร้อย
ยอดเยี่ยม
ใน ปางนั้นโจรภัยหายใหญ่
ใน ปางนั้น โจรภัยหายใหญ่
เกิดก่อเรื่องชิงฆ่าบ่เศร้า กรมหลวงน้อเจ้าได้มาสร้างก่อเมือง
หลวงน้อเจ้าได้มาสร้างก่อเมือง
ปราบโจรภัยได้ฮุ่งเฮืองบ่เศร้า ปานสันแต่เขาได้ขึ้นซื่อสาบุตร มีคุณชมเป็นพ่อเมือง คราวนั้น คุณมันพละข่าวนุการเป็นสื่อ
มันพละข่าวนุการเป็นสื่อ
โปเขตบ้านหลวงตั้งแต่งมา ประชาชนก็มีใจฮักหอ
ประชาชนก็มีใจฮักหอ
คุณธรรมก็เกื้อครองบ้านอยู่ดี มีสุขล้นย้อนมีนายครองไพร
มีสุขล้นย้อนมีนายครองไพร
พัฒนาอยู่เรื่อยจนไผหายบ่มี องค์พระเถรเน้นชี้ศาสนาสืบต่อ
เน้นชี้ศาสนาสืบต่อ
คุณชมนอเท้าได้สรรสร้างบ่เศร้า ได้เฮ็ดนาขายข้าว ชีวิตพอเพียง
เฮ็ดนาขายข้าว ชีวิตพอเพียง
ประเพณีสืบสานบ่เว้น ไผเข็ญหายบ่มีกายกำลวง
ไผเข็ญหายบ่มีกายกำลวง
จนปานนี้ 100 ปีได้ฮุ่งเฮือง กรุงไทยเมืองได้ยกยอปอขึ้น
ไทยเมืองได้ยกยอปอขึ้น
อนุสาวรีย์เจ้าคุณชมองค์พ่อ
สาวรีย์เจ้าคุณชมองค์พ่อ
มาก่อไว้แทนไทยพ่อเมือง
มาก่อไว้แทนไทยพ่อเมือง
บวงสรวงไทยเทพดาหุ้มห่อ ให้ฮักษา ก็มัน เมืองบ้านอยู่เย็น
ก็มัน เมืองบ้านอยู่เย็น
เห็นบ่มีโรคภัยไล่เว้น ขอให้เทพเจ้าคุณชมลิงลำ
เทพเจ้า คุณชมลิงลำ
ลิงลำข้าผู้มาเซิ้งเหนียววอน บันดาลพรสู่คนทวนทั่ว
บันดาลพรสู่คนทวนทั่ว
คราวหน้าพุ้นสิมาเซิ้งสู่ฟัง